สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Ptrwd พันลาววันนี้จะมานำเสนออาคารเก็บสารเคมีค่ะ ส่วนตอนนี้จะเป็นหน้าอาคารนะคะ ถัดมาจะเป็นสวนหย่อมนะคะ เอาไว้ให้พนักงานอ่าผ่อนคลายระหว่างการทำงานค่ะ ถัดมาจะเป็นอาคารจอดรถของรถบรรทุกสารเคมีค่ะ และจะเป็นส่วนของรถที่จอดรถของพนักงานนะคะ ด้านบนอาคารนะคะจะมีปล่องระบายอากาศอยู่ค่ะ ส่วนด้านข้างอาคารนะคะจะมีอ่าประตูหนีไฟแล้วก็หน้าต่างระบายอากาศค่ะ ตรงนี้จะเราจะจัดให้มีอ่าตาข่ายกันสัตว์ปีกเข้าไปนะคะ อย่างเช่นนกค่ะ เข้ามาด้านในนะคะจะมีอ่ารถเคลื่อนย้ายสารเคมีค่ะ แล้วก็จะมีถังดับเพลิงชนิดต่างๆนะคะติดไว้ แล้วว่าก็ตั้งไว้ระหว่างในห้องแล้วก็ทั่วอาคารนะคะ อันนี้จะเป็น emergency shower นะคะ แล้วก็จะมีประตูหนีไฟค่ะ แล้วก็จะมีถังดับเพลิงค่ะ อยู่ข้างๆ ห้องแรกนะคะ จะมีหนึ่งสามบูทาดีนนะคะฟอสจีนค่ะ Air Pollution Control Residual ค่ะ คาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะ Contamin Lab ค่ะ ห้องที่สองนะคะจะมีไดทิเมไดทิลามีนค่ะ อันนี้จะเป็นห้องที่สามนะคะ ห้องที่สามจะมี Industrial Paint Booth Filter ค่ะ จะมี Contamin พี พี อี ค่ะ Naphthalene ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะคือไวนิลอะซิเตตค่ะ ต่อไปจะไปที่ห้องที่สี่นะคะ ห้องที่สี่จะมีโซเดียมเอไซด์ค่ะ ดิเมทิลเมอร์คิวรีค่ะ ไซยาไนด์ content waste ค่ะ Contaminate Absorbent Material ค่ะ Chemical Reactor Residual ค่ะ Contaminate Process Equipment ค่ะ Contaminate Food Processing Waste ค่ะ Polychlorinated Biphenyl พี ซี บี Waste ค่ะ แล้วก็ Acrolein ค่ะ อันนี้จะเป็นภาพรวมของ งานทั้งหมดนะคะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ